นะคะ ก็เหมือนรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากให้คนอื่นเนี่ย ให้ด้วยอ่ะ เออ เราเล่นกิจกรรมเราให้ของคนในช่องก็อยากให้คนในช่องอ่ะ เออ ซื้อของซื้ออะไรแบบไม่ต้องแพงก็ได้นะ เออ ขนมอย่างที่บอกแล้วก็ เออ เอาไปแบ่งปันใครก็ได้ เด็กๆหน้าหึงหน้าหออะไรเงี้ย แล้วก็ถ่ายรูปมาส่งเรานะคะ ให้ดูอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เออ การ ให้ทำความดีให้เด็กให้อะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขนะ เออ รู้สึก เฮ้ย แบบ มีคุณค่าในตัวเองอ่ะ อ่ะ
ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกด Like กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
จัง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 สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เกาลัดจะมาพูดถึงเรื่องที่เกาลัดเนี่ยได้ทำกิจกรรมไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปลายปีที่แล้วในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ในการจัดกิจกรรมนะคะ แล้วก็มีการบอกว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเอาแบบว่า ของ อ่าขนมยูโรนะคะ เอาไปแจกคนอื่นนะคะ ก็เราก็ถ่ายรูปมาส่งนะ ก็มีคนเนี่ยถ่ายรูปนะ แล้วก็เขียนข้อความมา <laughs> เป็นกิจกรรมที่กอลัดทำนะ ก็ทุกปีอะ ปีที่แล้วก็ให้ไปให้ขนมเด็กนะ เพราะกอลัดรู้สึกว่าการที่เราเนี่ยให้ คือเกาลัดเนี่ยอยากให้คนอื่นเนี่ยส่งความสุขต่อไปยังคนอื่นด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นขนม ยูโร ยี่ห้อ ยี่ห้อยูโรที่เป็น อ่า ชนิดใดก็ได้ อาจจะเป็นปีโป้ หรืออะไรแบบเนี้ย ยูโรเค้กอะไรเงี้ย แล้วก็เอาของสิ่งต่างๆขนมเหล่านี้เอาไปมอบให้ใครก็ได้ เด็กก็ได้อะไรก็ได้ในวันปีใหม่ คนที่เราไม่รู้จักก็ได้นะคะ ก็เหมือนเป็นการส่งความสุข ส่งน้ำใจให้กับคนอื่น แล้วเราเนี่ยก็จะรู้สึก มีความสุข คือรู้สึกดีในการที่เรา ให้กับคนอื่นด้วยนั่นเองนะคะ ก็มีคนเนี่ยส่งไปนะคะ แล้วก็มีคนเขียนมารายงานด้วย <laughs> ว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> มีคนเขียนมารายงาน แล้วก็คุณเมก้าเนี่ยบอกว่าส่งขนมเรียบร้อย เด็กกลัว ไม่กล้ารับขนมจากคนแปลกหน้า <laughs> เลยต้องไปส่งให้คนส่งข้าวแทน <laughs> เด็กตกใจเด็กกลัวไงอยู่ดีเอาขนมไปให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ นะ เขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยเอาไปให้คนส่งข้าวแทน ขอบคุณครับ ปีใหม่เนี่ยก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้านะจ๊ะ ห่างไกลโควิด สิบเก้า รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะคะ ก็ เด็กไม่รับเด็กกลัว <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเอาขนมเนี่ยไปให้ คน <laughs> คนส่งของแทนนะ คนส่งข้าวแทน โอเค แล้วก็ถ่ายรูปคนส่งข้าวมานะคะ ได้กินช็อกโกพายกับยูโรเค้กนั่นเองค่ะ เออ มาดูคนต่อมา คนต่อมานะคะ คุณเฟื่องนะ คุณเฟื่อง คุณเฟื่องถ่ายรูปขนมมานะ แล้วก็บอกว่านานหน่อยนะ แต่ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ผมเล็งเด็กลูกเฮียร้านขายของชำมานานแล้ว อ่า ไม่รู้จักกันจริงๆนะ มันเนี่ยชอบเล่นเกมทั้งวันจนแม่ด่า <laughs> เห็นหลายครั้งแล้วผมรู้สึกผูกพัน ไปตามที่ร้านก็ไม่เจอ นะ ต้องไปตามหาที่สนามเด็กเล่น แล้วก็แถมหุ่นยนต์ให้หนึ่งตัว น้องบอกว่าขอบคุณครับนะ แล้วทำแล้วก็สบายใจดีนะ ก็คือการให้ขนมให้อะไรคนอื่นนะ ก็ทำให้เรารู้สึกแบบมันรู้สึกดีนะ พอเราเห็นรอยยิ้ม เห็น เห็นคำขอบคุณ เห็นอะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้สึก เออ มีกำลังใจหรือแบบการเป็นผู้ให้อ่ะนะ มันก็รู้สึกดีนะ คุณเฟื่องเขาก็เห็นน้องเด็กที่เป็นลูกร้านขายของชำนะคะ แล้วก็เอาของไปให้นะ วันที่จะเอาของไปให้เด็กไม่อยู่ สุดท้ายไปอยู่ที่สนามเด็กเล่น นั่งเขี่ยทรายอยู่ <laughs> นั่งเล่นทรายอยู่นะ แล้วก็ให้ขนมให้ของน้องนะ โห น้องดีใจมากนะ ก็มีการถ่ายเรื่องถ่ายรูปมานะ ต่อมานะคะ ก็มีคุณ คุณเชอรี่ อ่ะ คุณเชอรี่ คุณเชอรี่นะ คุณเชอรี่เนี่ยก็ส่งมาบอกว่า mission complete แล้วนะคะ เป็นเด็กผู้โชคดีสองท่านจากการมาเล่นบอลหน้าหอ <laughs> คือมีเด็กมาเล่นบอลหน้าหอก็เลยให้ปีโป้น้องๆไปนั่นเองนะคะ ก็ให้คนละห่อเลย ภารกิจที่สองเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่แล้วก็สุขสันต์วันเด็กนะ ก็ให้ช่วงวันเด็กพอดีนะคะ เด็กก็ดีใจเนาะ ก็ได้ปีโป้มากินเล่นนะ ถือถุงยิ้มแป้นเลยเนาะ นะ ก็เป็นกิจกรรมนะ ก็สำหรับคนที่อยู่ในช่องเกาลัดนะคะ ใครที่แบบอยากเล่นกิจกรรมแบบนี้นะคะ ก็ปีหน้านะ ปีหน้าเนี่ย เดี๋ยวก็มีอีก ปลายปีหน้าเนี่ย ก็จะจัดกิจกรรมแบบ เดี๋ยวก็จะมีจับฉลากของขวัญอะไรเงี้ย แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเกาลัดเนี่ยก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือซื้อขนมแบบขนมพวกเครือบริษัทยูโรเปียนฟู้ดอะ อย่างเช่นแบบพวกไอปีโป้หรือว่าคัสตาร์ดยูโรคัสตาร์ดเค้กหรือว่าอะไรก็ได้ที่แบบกัสเซ่นหรืออะไรที่เป็นซองเล็กๆก็ได้อย่างเงี้ย ก็ไปส่งมอบให้เด็กๆให้น้องๆอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเป็นการที่เราให้คนอื่นด้วยนะคะ ก็เหมือนรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากให้คนอื่นเนี่ยให้ด้วยอ่ะ เออ เราเล่นกิจกรรมเราให้ของคนในช่องก็อยากให้คนในช่องอ่ะ เออ ซื้อของซื้ออะไรแบบไม่ต้องแพงก็ได้นะ เออ ขนมอย่างที่บอกแล้วก็เออเอาไปแบ่งปันใครก็ได้ เด็กๆหน้าหึงหน้าหออะไรเงี้ย แล้วก็ถ่ายรูปมาส่งเรานะคะ ให้ดูอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เออ การ ให้ทำความดีให้เด็กให้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขนะเออรู้สึกเฮ้ยแบบ มีคุณค่าในตัวเองอ่ะอ่ะการทำบุญหรือการที่เราเอาของไปให้คนอื่นอย่างเงี้ยให้ขนมให้อะไรเด็กๆเนี่ยเวลาเด็กที่เขาดีใจหรือเขาแบบเฮ้ยขอบคุณมากหรืออะไรยิ้มอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจรู้สึกมีความสุขแล้วมันอาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีคุณค่าด้วยนะอ่าบางครั้งที่เราอาจจะรู้สึกเฟลกับชีวิตหรือรู้สึก แบบแย่รู้สึกไร้ตัวตนหรือรู้สึกที่แบบอะไรแบบเนี้ยเราลองแบบว่า เอาขนมเอาอะไรพวกเนี้ยลองไปแจกน้องๆหนูๆหรือว่าลองเอาของพวกนี้ไปแจกเด็กๆดู <laughs> ก็ การที่เราได้ให้คนอื่นเนี่ยมันก็ทำให้เราอะรู้สึกว่าเรามีคุณค่ามีความสุขนะคะ โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะเกาลัดก็ขอลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมใครอยากจะเล่นกิจกรรมอะไรหรือว่าอยากจะมาเมาส์แตกนั่งเมาส์ในในในช่องแชทเนี่ยเกาลัดเนี่ยไม่ว่าเลยสำหรับใครเนี่ยที่เวลาเกาลัดแคสสดหรือเล่นอะไรแล้วใครอยากจะเข้ามาเมาส์มาคุยบางคนก็เข้ามาถามการบ้านคนในช่องหรืออะไรคือใครอยากเมาเมาส์มาพูดอะไรเนี่ยเกาลัดไม่ว่านะพูดได้ขออย่างเดียวว่า เอ้ยเราไม่ไม่ไม่แบบ เราไม่ด่ากันไม่ว่ากันอย่ามาแบบ พูดจาไม่ดีใส่กันคือเข้ามาแล้วมาหาเรื่องมากางมาโวยอะไรเงี้ยไม่นะคะเพราะว่าช่องเราเนี่ยคือเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ประจำอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมเป็นเพื่อนกับทุกคนเพราะว่ามันก็มีแปลกๆมันก็มีบางครั้งเด็กมาถามการบ้าน <laughs> บางคนก็มาปรึกษาปัญหาชีวิตอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็มีอย่างเงี้ยเออมันก็มีเรื่องอะไรแบบแปลกๆเข้ามาอย่างเงี้ยนะเออก็สนุกดีนะคะเพราะสำหรับคลิปนี้เกาลัดก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ